สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณนะ อ่ะ นี่ก็เป็นหลังจากที่เกมนั้นอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะ เป็นเวอร์ชันล่าสุด แล้วก็มีการอัปเดตโค้ชมาใหม่ 2 คน นี่ฮะ โค้ชคนแรกก็อย่างที่เห็นนะแวงซองกองปังนีนะ เออหรือว่าคองปังนี นี่ฮะ ก็เป็นโค้ช boost 2นะ ก็จะมาพร้อมกับลูกทีม1,500 ทองนะ เออซึ่งมาดูผักข้าวข้าวข้าวกันก่อนเลยนะ มีฮะ โค้ชแวงซองกำปังนี้ก็จะมาในสไตล์ possession game นะ แล้วก็เอาวาย76%ไม่รู้จะมาทำไมนะ เออ แต่ที่น่าจะเป็นสไตล์ possession game นะ star player นะถือว่าเอาเรื่อง แล้วมา boost นี่ speed ต้นแล้วก็ kick power เตะแรงขึ้น นี่คร่าวๆก็ประมาณนี้นะเออแต่เราไม่พูดถึงนะนี่เราจะพูดถึงสองคนนี้ฮะชาบี้อลองโซแล้วก็โจเซ่มูรินโญ่นะ500ทองนะสำหรับสายฟรีของถูกๆมาดูคนแรกนะชาบี้อลองโซนะนี่ ผมรอมานานเหลือเกินนะกว่าจะมานะในเวอร์ชั่นที่ผมจับต้องได้นะเวอร์ชันแรกผมมาไม่ทัน ก็จะมาในสไตล์ possession game และสไตล์เก่งนะ quick counter นะ เออ เล่นได้สองสไตล์ถือว่าเอาเรื่องนะ แล้วก็เวลิกุเซนด้วยนะ ถือว่าเอาเรื่องจัดนะ เออ ชาบี้อลองโซสไตล์นี้นะ quick counter แล้วก็ possession game โอเค midfield player เน้นไปที่กองกลางกันนะ ถ้ามีกองกลางเยอะก็ยิ่งเล่นดี แล้วก็มา booster speed ต้นบวก1นี่ boost ไปที่ speed ต้นนี่ ใครมีกองหน้าสาย speed นี่ เออเหมาะสมเลยนะเนี่ยสำหรับ boost นี้นะ โอเค อ่ะ ต่อมา ก็มาจะดูคนอีกหนึ่งคนนะ นั่นก็คือโจเซ่มูรินโญ่นะ เออร่างที่คุมทีมอยู่ในลีกตุรกี มาดูว่าโจเซ่มูรินโญ่ฮะ มาด้วยสไตล์ long ball counter แล้วก็เอาไวแน่นอนนะโจเซ่มูรินโญ่ก็เป็นสายลับอยู่แล้วนะ สไตล์รถบัสนะ ใครอยากมีรถบัสไว้จอดหน้าประตูก็ลองซื้อไปดู แล้วก็มาสไตล์เอาไวด้วย น่าสนนะเอาไวในสไตล์ของโจเซ่มูรินโญ่จะเป็นยังไงนะก็ถือว่าเอาเรื่องจัดเลยนะ ถือว่าเอาเรื่องนะ โอเค ดูคร่าวๆก็เอาได้นะ แล้วก็มาดู นี่ฮะ player 30บวก เออ ก็ตามสไตล์นะ แล้วมาด้วย booster tackling นะ เหมาะสมกับกองหลังเลยนะ เออ ถ้ามี tackling แบบกองหลังอย่าง Destroyer นี่แนะนำเลย โดยส่วนตัวนะ ใครมี500ทองอยู่ตอนนี้ ผมแนะนำคนนี้เลยดีกว่านะ เออสองคนนี้ ผมแนะนำเลยตรงๆเลยนะ เอาชาบี้อลองโซดีกว่านะ เพราะว่า หลังจากที่ไปสัมผัสจาก ID หนึ่งมาแล้วนะ ถือว่าเอาเรื่องจัดเลยนะ เป็น quick counter ที่ กองหลังแน่นมากแล้วโต้กลับเร็วนะวิ่งกันทีแทบจะมากันหมดทีมเลยนะตอนโต้กลับนะ วิ่งสวนกันมันเลย แล้วก็เป็น quick counter ที่ดันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ด้วยนะ ถือว่าเอาเรื่องนะ ส่วนในสไตล์ possession game ก็ แน่นเลยนะ กองกลางกองหลังแน่นไปหมดเลยต่อบอลดีต่อบอลง่าย แนะนำเลยนะ500ทองนะชาบี้อลองโซ่นะ ถ้าใครมีตอนนี้ซื้อเลยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็เอาแล้วนะใครที่ ดูคลิปนี้จบแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ